สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถหรูสุดประหยัดมาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกแล้วนะผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ มีเสน่ห์มากๆนะผมวันนี้เราอยู่กับ Mercedes-Benz C300 Bluetec Hybrid AMG Dynamic นะครับเป็นโมเดล W205 นะผมปีของรถเนี่ยปี 2014 จดทะเบียนในปี 2015 เลขไมล์น้อยๆ คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 108,000 กิโลเท่านั้น ไม่ถึง 110,000 นะครับ สภาพสวยๆ สีเทาเข้มๆ แบบนี้หลาย ๆ ท่านชื่นชอบแน่นอน และราคาค่าตัวนะผมเจ้ารุ่นนี้ตอนออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 3,150,000 บาท แต่ณตอนนี้ C300 Bluetec Hybrid รุ่น AMG คันนี้ ราคาเพียงแค่ 1,059,000 บาทเท่านั้น ท่านใดที่อยากจะได้ Mercedes-Benz ราคาล้านต้นๆ สมรรถนะดีๆ และประหยัดน้ำมันเฉลี่ยถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตร ไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับ เรามาดูหน้าตานะครับผมของเจ้า C300 Bluetec Hybrid คันนี้นะครับผมรุ่น AMG Dynamic สีเทาเข้มๆ สวยๆ คันนี้มีเสน่ห์มากๆนะครับ ด้านนอกของคันนี้นะครับผมสีต้องบอกเลยว่าสภาพเรียบร้อยมากๆเลยนะครับผมตัวรถปี 2014 ตอนนี้ปี 2023 รถอายุเพียงแค่ 8 ปีเท่านั้นนะครับผมสภาพดูนะฮะสวยมากนะผมอาจจะมีในเรื่องของสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับผมในส่วนของฝากระโปรงกันชนหน้านะก็จะมีพวกสะเก็ดขาวๆเล็กๆนะครับผมถ้ามองด้วยกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมแต่ถ้าคันจริงนี่เห็นได้ชัดเจนนะครับผมแต่ตรงนี้ทาง 50 เราเก็บรายละเอียดให้นะผมแต่ภาพรวมมีเสน่ห์มากๆในส่วนของไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า LED Intelligent Light System ไฟหน้าอัตโนมัติทั้งเปิดปิดทั้งไฟสูงนะครับมีการหลบแสงพวงมาลัยเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะครับตรงนี้มาแบบจัดเต็มเลยนะผมมีไฟ Daytime Running ที่เป็นแบบ fiber optic นะครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED ที่เป็นเม็ดๆอยู่ด้านบน สวยงามดูหรูหราพรีเมียมมากๆ ในส่วนของเปลือกกันชนด้านหน้านะผมการตกแต่งก็จะเป็นสไตล์ AMG นะครับผมไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกแต่ได้ในส่วนของลิ้นโครเมียมด้านล่างนะครับผมเพิ่มความหรูหราให้กับด้านหน้าของตัวรถ แถมมีความสปอร์ตนะผมมีกลิ่นอายของรถซิ่งด้วยนะครับมีความปลอดภัยด้านหน้าคือ Park Sensor มาให้นะครับผมนี่ด้านหน้าถือว่าโอเคเลยนะครับสวยมากๆดีไซน์ก็จะเป็นแบบสปอร์ตกระจังดาวใหญ่แบบนี้นะผมหลาย ๆ ท่านชื่นชอบนะฮะ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ ๆ นี่คือดูมีเสน่ห์มาก ๆ ด้านข้างล้อแม็กลาย AMG แบบนี้นะผมเป็นลาย 5 ก้านนะครับผมจะแตกต่างจาก E-Class E-Class จะเป็น 5 ก้านคู่ แต่ C-Class จะเป็น 5 ก้านแบบนี้เป็นรูปดาวสวย ๆ เลยนะครับผมขนาดของล้อนะครับผมเป็นล้อขนาด 18 นิ้วนะฮะยางที่ใส่นะครับผมนี่ยางใหม่นะครับผมเป็นยางปี 2021 สภาพสวยๆเลยนะในส่วนของคาลิปเปอร์นะเป็นสีเทานะครับมีคำว่า Mercedes-Benz สลักเอาไว้แบบนี้นะครับเห็นไหมดูซิ่งเลยนะผมโชว์คาลิปเปอร์แบบชัดเจนสวยงามมากๆนะครับแล้วก็จานเบรกนะเป็นแบบเจาะรูนะผมก็เพิ่มความสปอร์ตนะฮะให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลย ถัดขึ้นมากระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED พับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับผมมือจับประตูเป็นสีเดียวตัวรถนะครับผมแต่ในรุ่นนี้นะฮะน่าเสียดายที่ทาง Mercedes-Benz ยังไม่ได้ใส่ในส่วนของระบบ Keyless มาให้นะครับอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลกันนะผมว่าเขาตัดระบบนี้ออกไปนะครับด้านบนหลังคานะครับนี่หลังคากระจก Panoramic Glass Roof นะฮะเป็นหลังคากระจกที่มีเฉพาะรุ่น AMG เท่านั้นนะครับรุ่น Exclusive คุณจะได้หลังคาแข็ง คุณอยากจะได้หลังคากระจก Panoramic แบบนี้ต้องเป็น AMG นะผมนี่คือ AMG แท้ๆ สีด้านข้างสวยงามมากๆ ถัดมาในส่วนของด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะผมไฟท้ายโดดเด่นเลยนะเป็นไฟท้ายโคมสีแดงแบบนี้นะครับมีไฟ LED นะผมที่เป็นเส้นๆ สวยงามมากยามค่ำคืนนะครับผมมีคำว่า BlueTEC Hybrid ติดอยู่ทางด้านขวา มีคำว่า C300 ติดอยู่ทางด้านซ้ายนะครับก็บ่งบอกว่าคันนี้คือ C Class นะครับ C300 นะครับผมที่ใช้เทคโนโลยีดีเซลไฮบริดนั่นเองนะครับผมมีกล้องมองหลัง 1 ตัวนะผมเป็นแบบสไลด์เก็บซ่อนเอาไว้นะผมกันหน้าเลนส์เสื่อมสภาพจากการโดนแดดโดนความร้อนนะผมเวลาเราเข้าเกียร์ถอยเขาสไลด์ออกมานะฮะกันชนด้านท้ายมี park sensor นะผมพร้อมปลายท่อสแตนเลสคู่นะครับดูสวยดูสปอร์ตมากๆนะผมแล้วก็มีการตกแต่งเป็นแบบ diffuser นะผมแน่นอนว่ารุ่น AMG ก็เน้นทรงสปอร์ตนะฮะนี่จะทำเป็น diffuser นะผมที่เป็นแบบรูปแบบของเปลือกกันชนไปเลยนะผมไม่ต้องแต่งเพิ่มเนาะในส่วนของฝาท้ายเปิดเป็นแบบธรรมดา ไม่มีไฟฟ้านะครับผมฝาท้ายยังไม่มีระบบไฟฟ้านะครับในรุ่น C300 นะครับคันนี้นะพื้นที่การเก็บของมีให้แบบเหลือเฟือนะครับเยอะมากการวางของการวางกระเป๋าต่างๆนะผมทำได้ดีมากๆนะผมและเบาะสามารถที่จะพับเก็บได้เพิ่มพื้นที่การวางของหากเรามีของที่มีขนาดยาวๆนะฮะก็สามารถที่จะดึงสลักด้านท้ายนะผมและดันเบาะให้พับเก็บลงไปนะผมตรงนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ใช้งานเจ้า Mercedes-Benz C300 คันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นรถเก๋งที่ให้ความอเนกประสงค์ในตัวเล็กๆนะครับผมนะเราจะใช้งานในครอบครัวอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับนี่คือในส่วนของภายนอกนะผมสภาพสวยใหม่ขนาดนี้เราไปดูด้านในกันต่อครับใหม่ไม่แพ้ด้านนอกเลยตามเลยครับ โอ้โหเสียงปิดประตูนี่แน่นมากๆนะผมตึบๆเลยนะเรามาดูด้านในนะผมของ C300 นะครับที่เป็นเครื่องยนต์ BlueTEC Hybrid รุ่น AMG Dynamic นะครับผมคันนี้ก็เป็นโมเดล W205 นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการดีไซน์นี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ที่แตกต่างจากโมเดลเดิมโดย แบบสิ้นเชิงเลยนะผมสวยมากนะฮะเรามาดูนะผมในส่วนของแผงคอนโซลแดชบอร์ดด้านหน้านะผมวัสดุที่ใช้นี่เป็นหนังตัดเย็บเดินตะเข็บสีขาวมาแบบสวยเลยนะผมแล้วก็หนังเป็นหนังสีดำนะมันตัดกันได้สีขาวนะมันดูเท่มันดูแบบดูหล่อนะผมแล้วก็ตกแต่งด้วยสแตนเลสแบบนี้นะครับผมก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับผมก็ไม่ใช่ลายไม้แล้วเนาะลายไม้ก็จะดูแบบคนมีอายุหน่อยนะผมแต่พอตกแต่งเป็นสแตนเลสแบบนี้แล้วช่องแอร์เป็นแบบกลมๆแบบนี้ นะครับผมมันให้อารมณ์แบบรถสปอร์ตรถซิ่งเลยนะครับผมนะในส่วนของพวงมาลัยนะผมเป็นพวงมาลัยแบบท้ายตัดนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังนะท้ายตัดแบบนี้โอ้โหมันยิ่งเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะถึงจะเป็นรถที่ได้ขึ้นชื่อว่าประหยัดน้ำมันนะแต่ต้องบอกเลยว่าการขับขี่นี่ทำได้ดีมากๆนะผมขับสนุกมากและ handling พวงมาลัยนี่โคตรคมนะครับผมมี paddle shift นะมาพร้อมเกียร์ 7 speed นะครับ 7G Tronic Plus นะมี paddle shift เกียร์อยู่ทางด้านขวาของพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีปุ่ม multi function นะครับควบคุมเครื่องเสียงควบคุมหน้าปัดมาตรวัด ก็ถือว่าให้ออปชันมาครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบปรับไฟฟ้า4ทิศทางแบบนี้นะผมจะมีก้านปรับอยู่ด้านหลังนะครับก็สามารถที่จะปรับยืดปรับเข้าอะไรพวกนี้ตามสรีระของเราได้ดีมากๆเลยนะในส่วนของเครื่องเล่นตรงกลางนี่แน่นอนว่ามีระบบแผนที่นำทางนะครับผมคันนี้คือรุ่นท็อปสุดเนาะมีระบบแผนที่นำทางนะมีระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธนะครับสามารถเปิดเพลงฟังได้นะครับผมแล้วก็ดูข้อมูลตั้งค่าต่างๆ เกี่ยวกับตัวรถนะครับผมเพราะว่าเขามีในส่วนของนี่นะฮะ vehicle นะครับผมนี่ vehicle setting นะก็ตั้งค่าอะไรได้บ้างนะผมตั้งค่าเวลานะครับผมตั้งค่าโหมดการขับขี่นะผมตอนช่วงนั้นเขายังเรียกว่า agility select อยู่นะผมยังไม่ใช่ dynamic select นะก็สามารถที่จะเลือกโหมดการขับขี่ได้จากตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็จะดู energy flow นะครับดูข้อมูลต่างๆได้นะผมคู่มือการใช้นะผมตั้งค่าแสง ambient light นะคันนี้มี ambient light นะฮะแต่เราอาจจะมองไม่เห็น เพราะว่ามันยังเป็น ambient light แบบน้อยๆอยู่ยังไม่ได้แบบเยอะๆแบบรุ่นสมัยใหม่นะครับผม ambient light ของเขาเนี่ยเปลี่ยนสีได้ 3 สี ก็คือจะมีแสงสีขาว มีแสงสีอัมพันนะครับผมก็คือสีเหลืองนะ แล้วก็แสงสีฟ้านะครับผมก็เลือกปรับเอานะครับ ปรับอารมณ์ภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับผมก็สามารถปรับในนี้ได้นะหน้าจอคมชัดสวยงามนะผมมาพร้อมกล้องมองหลัง 1 ตัวนะอย่างที่บอกนะครับ พอเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะนี่ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับผมแต่อาจจะทำงานช้านิดนึงนะครับผมเวลาเราเข้าเกียร์เราต้องรอจังหวะเขาแป๊บหนึ่งเพราะว่ากล้องเขาเป็นแบบซ่อนเนาะเวลาเข้าเกียร์เขาจะสไลด์ออกมานะผมถ้ากล้องมันยังสไลด์ไม่ออกเนี่ยกล้องก็จะไม่ทำงานนะฮะเราก็ต้องอดใจรอเขานิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันเป็นระบบ safety lane ของเขานะครับผมเวลาเราเข้าเกียร์ P ปุ๊บกล้องก็จะเก็บนะฮะระบบกล้องก็จะกลับไปที่เดิมนะเห็นไหมเป็นแบบนี้นะครับผมลงมานะผมตรงคอนโซลกลางนี่ก็จะเป็นสีดำ piano black เป็นสีดำเงาสวยมากๆนะผมไม่มีรอยขีดข่วนคันนี้สภาพดีมากๆเลยนะอยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นคันจริงนะครับคันนี้บอกเลยว่าถ้าคุณมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคุณจะไม่เชื่อเลยว่าเฮ้ยนี่มันรถมือสองเหรอวะมันใหม่ขนาดนี้นะผมภายในเรียบร้อยมากๆแล้วผมแล้วตรงสีดำเปียโนนะคุณดูนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะผมโครเมียมขอบที่วางแก้วนี่ไม่มีถลอกเลยนะฮะสวยมากนะครับผมด้านในก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำแน่นอนนะมีปลั๊ก outlet หนึ่งช่องที่วางของเนาะกระจุกกระจิกนะครับผมถัดลงมาจากที่วางแก้วก็จะเป็น controller นะครับในปุ่ม controller ตรงนี้นะดูตรง touchpad นะปกติเราจะเป็นรอยพวกรอยเล็บรอยขีดข่วนนะครับ touchpad ไม่มีรอยเลยนะฮะ touchpad ไม่มีรอยเลยจริงๆ ใหม่มากนะครับผมสภาพโคตรสวยนะปุ่ม control ต่างๆนะครับผมนี่ปุ่ม Intelligent Control นะครับก็อยู่ทางด้านซ้ายนี่ม่านไฟฟ้านะ Park Sensor ปุ่มเพิ่ม volume นะฮะเปิดวิทยุก็จะมีให้ครบหมดนะตรงนี้นะแต่สวยมากนะครับไม่มีรอยถลอกเลยอะโคตรใหม่ใหม่จริง นะครับผมด้านบนนี่คือไฮไลท์นะครับรุ่น AMG คือหลังคา Panoramic Glass Roof หลังคากระจก 2 ตอนนะผมทั้งผู้โดยสารตอนหลังและผู้ขับขี่ตอนหน้านะครับผมตอนหน้านี่จะบานใหญ่หน่อยเพราะว่าเป็นแบบสไลด์เปิดได้นะครับแต่บานหลังนี่จะเล็กๆนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีคานกลางตรงนี้เอาไว้นะครับผมก็ถือว่าให้ออปชันมาแบบหรูหราพรีเมียมเบาะนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมเบาะเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราไม่ได้ปรับยืดในส่วนของฐานรองนั่งออกมาเนี่ยอาจจะมองว่ามันเล็กนะครับผมมันสามารถปรับได้นะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าที่สามารถปรับตัวฐานรองนั่งยืดออกมาได้นะผมตรงนี้เนี่ยนะเป็นแบบไฟฟ้าหัวหมอนก็ปรับไฟฟ้านะครับผมและเบาะนะฮะออกแบบมาตามสรีรศาสตร์โอบรัดกับลำตัวทำให้มันกระชับนะครับผมทำให้มันทะมัดทะแมงในการขับขี่นะครับผมปีกเบาะจะค่อนข้างสูงนิดนึงเวลาเราขึ้นรถลงรถนะครับก็ระวังไปกดทับตรงนี้หรือว่าไปขีดข่วนตรงนี้เวลาใส่กางเกงยีนนี่ระวังดีๆนะครับพวกขอบเข็มคงเข็มขัดอะไรพวกนี้นะมันจะชอบไปข่วนนะครับตรงปีกด้านนี้นะด้านนอกตรงประตูนะมันจะไปข่วนนะครับผมระวังขาดนะครับผมระวังขาดเพราะว่ามันค่อนข้างสูงนะมันยกออกมาค่อนข้างสูงนะผมแต่นั่งแล้วรู้สึกโอเคเลยนะครับผมก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลนะและคันนี้เจ้าของเดิมนะผมเขาให้อันนี้มากล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้านหลังแล้วเป็นของดีด้วยนะ เป็นของดีด้วยภาพโคตรชัดกลางคืนนี่คือชัดมากๆอันนี้ให้ไปเลยนะครับให้ไปเลยนะให้กับลูกค้าคนใหม่ไปเลยนะครับผมนี่กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะผมสามารถไปโหลดแอปพลิเคชันเพื่อเชื่อมต่อกับตัวกล้องเพื่อดูข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้ตรงนี้โคตรดีโคตรชัดเลยนะครับผมอันนี้ให้ไปเลยนะก็ถือว่าภายในนี่เรียบร้อยมากนะผมไม่มีตรงไหนที่มันชำรุดเสียหายเลยนะครับผมเราไปดูเบาะด้านหลังกันต่อดีกว่านะครับตามเลย มาที่ด้านหลังนะผมถึงจะเป็น C Class นะรถที่ขนาดไม่ใหญ่นะผม C Class นี่ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นก็ประมาณแบบ Corolla Altis อะไรประมาณนั้นนะครับผม Corolla Altis นะครับ Nissan Sylphy นะหรือว่าเป็น Honda Civic นะครับผมก็จะขนาดใกล้ๆกันนะครับผมถ้าเทียบกันนะถ้าเทียบกับแบบญี่ปุ่นนะแต่ว่าพื้นที่การนั่งด้านหลังนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันก็เหลือพื้นที่เยอะนะหัวเข่าเราไม่ชนเบาะด้านหน้าเพราะว่าการออกแบบด้านหลังของเบาะเนี่ยนะมันเป็นแบบเว้าหลบหัวเข่าเรานะครับผมก็ทำให้มีพื้นที่ในการโยกแข้งโยกขานะครับผมมีช่องแอร์ด้านหลังที่เป็นขอบอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมนี่สวยๆเลยอ่ะดูเท่นะฮะแล้วก็หลังคากระจกด้านบนก็ทำให้ภายในมันดูปลอดโปร่งนะครับผมตรงนี้นะแต่ว่าเปิดไม่ได้นะตรงนี้เปิดได้แค่ตอนหน้านะตอนหลังก็เอาไว้ส่องดูดาวเฉยๆเป็น moonroof นะครับผมเบาะหนังด้านท้ายนะครับนั่งได้สบายนะครับผมนี่ทำลวดลายเดินตะเข็บสีขาวสวยงามนะครับผมไม่มีขาดแน่นอนนะแล้วก็มีที่พักแขนนี่มีที่ใส่ ของอะไรก็ให้ครบหมดนะครับมีที่วางแก้วน้ำ2ช่องแบบนี้นะครับผมเป็นแบบพับเก็บนะเห็นนะการออกแบบเขาก็ตามราคารถเนาะรถยุโรปเนาะคันนี้ก็ออกห้างตั้ง3 ล้าน 1นะตอนนี้เหลือแค่1,059,000เท่านั้นเองนะครับผมคุณดูฟังก์ชันคุณดูความเรียบร้อยสวยงามของคันนี้นะ บอกเลยว่าเกินราคาไปมากเลยนะครับผมนี่ด้านท้ายนะครับผมมีม่านบังแดดให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังให้ด้วยนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์นะครับผมคันนี้นะว่าเครื่องยนต์สมรรถนะจะเป็นยังไงนะครับผมอัตราการเร่งสูงร้อยเนี่ยทำได้ดีมากนะถึงจะเป็นเครื่องที่เน้นประหยัดน้ำมันแต่เร่งดีมากนะผมเพราะว่ามีโหมดการขับขี่ให้คุณเลือกนะมี Sport Sport Plus ด้วยนะครับผมตามเลยดีกว่าครับ เรามาดูขุมพลังนะผมของเจ้า C300 Bluetec Hybrid นะผมคำว่า Bluetec Hybrid นี่ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลนะผมเทคโนโลยี BlueTEC ผสมกับเทคโนโลยี Hybrid นะครับผมนั่นก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับผมตรงนี้เนี่ยจุดชูโรงของเครื่องยนต์ตัวนี้คือความประหยัดน้ำมันนะผมอัตราการบริโภคน้ำมันที่ทาง Mercedes-Benz เขาเคลมเอาไว้อยู่ที่ 27 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมืองนะเพราะว่าออกแบบมาได้ประหยัดมากๆแต่ขับจริงๆนะผมค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ต้นๆนะครับผมหรือว่า 10 ปลายๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เท้าของแต่ละท่านด้วยนะผมโดยเครื่องยนต์เนี่ยนะให้พละกำลังอยู่ที่ 204 แรงม้านะผมแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับผมผสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังอยู่ที่ 27 แรงม้านะผมแรงบิด 250 นิวตันเมตรนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่อัตราการเร่งดีมากๆนะผมโดยอัตราการเร่ง0ถึง100นะครับผมใช้เวลาเพียงแค่ 6.4 วินาทีเท่านั้นนะครับผมและในส่วนของ top speed นะครับตรงนี้ก็ล็อกเอาไว้ที่ 244 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้เนี่ยถ้าคุณขับขี่แบบโหมด comfort นะครับก็อาจจะไม่ได้กระชากจนสะใจอะไรมากนะผมแต่แน่นอนว่าเขามีโหมดการขับขี่ให้คุณเลือกนะผมในส่วนของ Energy Select นะครับคุณเลือกโหมดได้นะฮะมีทั้ง Eco เน้นประหยัดน้ำมันนะครับผมถ้าคุณอยากประหยัดแบบสุดๆไปเลยนะ Eco Mode นะครับหรือว่าจะขับแบบ Comfort สบายๆขับในเมืองรถติดๆนะครับอัตราการเร่งตอนออกตัวดีๆนะก็โหมด Comfort นะครับหรือว่าอยากจะซิ่งวิ่งบนแบบทางด่วนที่รถโล่งๆนะผมแต่อยากเกินกฎหมายกำหนดนะหรือว่าออกต่างจังหวัดนะผมก็โหมดสปอร์ตหรือไม่ก็ Sport Plus ไปเลยนะผมแล้วก็มาพร้อมเกียร์7 speed นะผม 7G Tronic Plus ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่จะบอกว่ามันประหยัดมันก็ประหยัดนะจะบอกว่ามันขับสนุกไหมก็ขับสนุกนะมันได้ทั้ง2อย่างเลยอะนะท่านใดที่อยากจะได้รถ Mercedes-Benz ที่มันคุ้มๆหน่อยนะครับผมใช้งานดีๆหน่อยคันนี้เลยแนะนำมากๆนะครับผมอ่ะทีนี้ถัดมาในเรื่องของโครงสร้างนะครับผมคันนี้เนี่ยโครงสร้างสวยเดิมทั้งคันนะครับสวยมากจริงๆนะคันนี้นะสวยเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังนะครับอันนี้รับประกันเลยว่าไม่มีนะครับผม 100% สวยจริงๆนะครับท่านใดที่สนใจมาดูคันจริงก่อนไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ภายในสวยมากนะครับเรียบร้อยมากๆสีภายนอกอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะจนแบบน่าเกลียดนะครับผมรถอายุประมาณ8ปีนะครับอายุประมาณ8ปีสภาพแบบนี้ผมมองว่ามันสภาพนางฟ้าเลยวิ่งไม่เยอะด้วยแค่ 108,000 กิโลเท่านั้นเองนะผมท่านใดที่สนใจนะครับแนะนำอย่างยิ่งมีอยู่ใน list เดินทางมาดูได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับผมถ้าความเห็นของผมนะคันนี้นะครับสภาพสวยมากสวยจริงนะครับผมสีนี่เป็นสีที่ส่วนตัวแล้วผมชอบเป็นสีเทาที่มันไม่ใช่เทาสว่างและมันก็ไม่ได้เป็นสีดำสนิทนะครับมันเป็นสีเทาเข้มๆหรูๆเท่ๆนะวัยรุ่นสมัยนี้จะชอบสีแบบนี้นะครับและคันนี้นะภายในสวยเรียบร้อยมากๆนะผมถ้าตีเป็นคะแนนเต็ม 10 นะผมให้อยู่ที่ 9 เลยนะคันนี้สภาพเรียบร้อยมากเลขไมล์ไม่เยอะด้วยรถปี 2014 วิ่งมาเพียงแค่ 100,000 กับ 8,000 กิโลเท่านั้นและราคาน่าสนใจมากๆคันนี้ราคาเพียงแค่ 1,059,000 บาทท่านใดที่กำลังมองหาเบนซ์ล้านต้นๆคันนี้ผมแนะนำเลยเพราะว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนะครับพละกำลังนี่คือแบบเหลือเฟือ0ถึง100 6 วิกว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็อัตราการบริโภค20 กลางๆ20 ต้นๆนี่มีแน่นอนนะครับประหยัดจริงนะครับผมท่านใดที่อยากจะได้รถดีๆขับสนุกสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันคันนี้ C300 Bluetec Hybrid AMG นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจไม่รู้จะติดต่อทางไหนนะโทรมาได้ที่เบอร์เดิมนะฮะ 090-101-1019 นะครับผมจะขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปอยู่ด้านล่างนะครับผมด้านล่างนี้จะมีทั้ง ID Line มีทั้งเว็บไซต์นะฮะมีทั้งช่องทางติดต่อ Facebook นะครับผมหรือเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้หมดแล้วนะครับผมอยู่ด้านล่างตลอดทั้งคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมานะครับผมและพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนคอยติดตามเอาไว้เป็นรถที่คุณตามหาอยู่เป็นรถในฝันของคุณหรือเปล่านะครับผมก็ติดตามเอาไว้อย่าให้พลาดนะครับผมเพราะว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนวันนี้ผมก๊อฟ54ไว้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ